สวท บุรีรัมย์ นำข่าวสาร สาระ ความรู้ บันเทิง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ AM 1368 กิโลเฮิรตซ์ เป็นองค์กรที่ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสาร
จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์ลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อป้องกันเมืองบุรีรัมย์ของเราให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ช่องทางการรับวัคซีนมี 3 ช่องทางดังนี้ 1. สแกน QR Code บุรีรัมย์ IC 2. อสม. เดินสำรวจตามบ้าน 3. ติดต่อโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านทุกแห่ง พี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ลงทะเบียนและถึงรอบการฉีดวัคซีน อย่าลังเล ฉีดเลย ยิ่งฉีดยิ่งปลอดภัย ลดอาการป่วยโควิด และลดอาการป่วยแบบรุนแรง เพื่อบุรีรัมย์ เพื่อประโยชน์ต่อตัวท่านเอง วัคซีนโควิดไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ฉีดเถอะครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ และระบบ AM ความถี่ 1368 กิโลเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปเสนอรายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษาค่ะ
ช่วงต่อนี้ไปเชิญพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษา ผลิตรายการโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 ดำเนินรายการโดยประกอบ จันทร์ประโคน
ดวงตะวันลับลาจากฟ้ากว้าง เส้นทางมีไกลจากความฝัน แห่งใดครูก็กล้าฝ่าฟัน อุดมการณ์นั้นยังตั้งมั่นในใจ จะกี่เขากี่ทางที่ยังผ่าน กี่ลำธารกี่ดอยมิเคยถอย แบกรักฝากไว้ให้เด็กน้ อย ที่ยังรอคอย ครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือน จะสักกี่เดือน หรือสักกี่ปี คุณครูยังทำหน้าที่ เป็นครูคนดี ครูของแผ่นดิน ดวงตะวันลับลาจากฟ้ากว้าง เส้นทางมิไกลจากความฝัน แห่งใดครูก็กล้าฝ่าฟัน อุดมการณ์นั้นยังตั้งมั่นในใจ จะกี่เขากี่ทางที่ยังผ่าน กี่ลำธารกี่ดอยมิเคยถอย แบกรักฝากไว้ให้เด็กน้อย ที่ยังรอคอย ครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือน จะสักกี่เดือน หรือสักกี่ปี คุณครูยังทำหน้าที่ เป็นครูคนดี ครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือน จะสักกี่เดือน หรือสักกี่ปี คุณครูยังทำหน้าที่ เป็นครูคนดี ครูของแผ่นดิน คุณครูยังทำหน้าที่ เป็นครูคนดี ครูของแผ่นดิน
<laughs>
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษา รายการของเราออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นรายการที่นำเสนอสาระน่ารู้เชิดชูคุณธรรมรายงานกิจกรรมทางด้านการศึกษาผลิตรายการโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เขต 2 เขต 3 และเขต 4 ค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ในระบบ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังและรับชมผ่านทางไลฟ์สดได้ในขณะนี้นะคะผ่านทางเพจ Facebook Live เพจสวท.บุรีรัมย์กรมประชาสัมพันธ์ค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นได้ในไลฟ์สดของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ศุกร์สิ้นเดือนค่ะวันนี้คุณประกอบจันทร์ประคนติดราชการนะคะได้ให้ดิฉันมาดำเนินรายการแต่วันนี้ดิฉันก็ไม่ได้ดำเนินรายการคนเดียวนะคะวันนี้ดิฉันมีท่านผอ.คนเก่งนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับท่านผอ.ไพบูลย์มั่นยืนค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนกระสังวิทยาคมสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมไพบูลย์มั่นยืนผู้อำนวยการโรงเรียนกระสังพิทยาคมสพมบุรีรัมย์ครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.นะคะที่ได้สละเวลาให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเราในวันนี้นะคะซึ่งทุกๆวันศุกร์ในการออกอากาศของรายการของเรานะคะจะเป็นเวทีที่จะได้พบปะได้รู้จักโรงเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกิจกรรมเด่นๆของแต่ละโรงเรียนเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนอื่นๆได้พัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนและก็การบริหารจัดการของโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีได้มาร่วมแชร์แล้วก็มาร่วมชื่นชมในผลผลิตที่เกิดขึ้นร่วมกันณเวทีตรงนี้นะคะซึ่งสัปดาห์นี้เป็นเวทีของกระสังวิทยาคมค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้มาพูดคุยกิจกรรมดีๆของโรงเรียนกระสังพิทยาคมที่จะมาร่วมเล่าให้เราฟังว่ากิจกรรมของโรงเรียนกระสังพิทยาคมซึ่งตั้งอยู่อำเภอกระสังที่เราได้ยินแต่ชื่อเนี่ยค่ะกิจกรรมมีมากมายผลงานที่เกิดขึ้นมีมากมายมีอะไรบ้างนะคะอีกสักครู่เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะแต่วันนี้สิ่งที่จะ เล่าแจ้งให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบ ในตอนนี้เลยนะคะล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยนะคะท่านผอ.คะ
ครับผม
ยอดผู้ติดเชื้อในภาพรวมของประเทศของเราข้อมูลวันนี้ล่าสุดออกมาเมื่อ10 นาทีเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม
ตอนนี้ยอดอยู่ที่ ผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ 17,345 คน
ครับก็ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ <laughs> เมื่อวาน 17,669 คนนะครับ
แต่ ใช่ไหมคะ ถอนหายใจคือทุกครั้งของวันศุกร์เนี่ยดิฉันจะต้อง
ครับ
แจ้งยอดอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อวันต่อวันซึ่งในการแจ้งทีก็
ครับ
เหนื่อยใจไปทุกครั้งกับยอดที่เพิ่มขึ้นแทบจะทุกครั้งเลยค่ะเราไม่อยากที่จะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
บอกจำนวนที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องเราอยากที่จะบอกจำนวนที่ลดลงลดลงนะคะซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง117คน ตอนนี้ ก็คือวิกฤตหนักแล้วแหละ
ครับผม
นะคะก็คือจากที่เมื่อก่อนเนี่ยที่ปีที่แล้วหรือช่วงก่อนๆเนี่ยนะคะยอดผู้ติดเชื้อยังไม่เยอะขนาดนี้เราก็ยัง หวาดหวั่นหวาดกลัวกันแล้วแล้วตอนนี้คือเยอะขึ้นมากๆแล้วก็ใกล้ตัวเราขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราต้องระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้นจากที่ที่ฉันเคยแชร์ ให้ฟังในครั้งก่อนๆนะคะคือตัวดิฉันเองค่ะท่านผอ.จริงๆเราเป็นเพื่อนกันนะคะเราเรียนปริญญาตรี
ครับ ใช่ครับ <laughs>
ที่เดียวกันค่ะแต่วันนี้ท่านเป็นแขกรับเชิญให้ดิฉันนะคะ
ครับ ครับ
ก็เรา จะบอกตัวเราเองเสมอนะคะคือดิฉันอาจจะบอกตัวดิฉันเองเสมอเวลาออกจากบ้านเนี่ยดิฉันจะสมมุติว่าคนรอบๆเขาติดเชื้อ
เนาะ ครับ
จะทำให้ตัวดิฉันระวังมากขึ้นตอนนี้ก็เลย มันบางที เราไม่ได้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงหรือใกล้ชิดอะไรต่างๆแต่บางทีโอกาสที่มันจะมาโดยไม่คาดคิดอ่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นระวังทุก กระเบียดเลยตอนนี้ค่ะท่านผอ.
ใช่ครับ ก็ทุกคนต้องช่วยกันนะครับระมัดระวังตนเองนะครับอย่าให้ติดเชื้อโควิดนะครับก็เท่ากับช่วยเป็นการช่วยสังคมนะครับเป็นการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้นเพราะเรานะครับนั้นก็ฝาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกคนนะครับว่า
ค่ะ
ระมัดระวังดูแลตนเองให้ดีครับ
เหนื่อยทุกภาคส่วนแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างก็คือตอนนี้ทุกคนก็คือปรับตามสถานการณ์ที่ไม่ปกติกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา สถานพยาบาลหรืออะไรต่างๆตัวนี้นะคะชุมชนอะไรต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนไปหมด ช่วยๆกันก่อนเนาะค่ะท่านผอ.แล้วโรงเรียนกระสังพิทยาคมอะค่ะตอนนี้
ครับผม
เปิด ทำการสอนในลักษณะไหนคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับสำหรับ โรงเรียนกระสังพิทยาคมเองนะครับใน ภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2564 เนี่ยเราก็ได้เปิดเรียน onsite ได้ช่วงหนึ่งนะครับช่วงวันที่
ค่ะ ค่ะ
14 มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยเราเปิด onsite นะครับแต่เป็น onsite แบบสลับกลุ่มนะครับมีกลุ่ม
ค่ะ
A กลุ่ม B สลับกันมาเรียนเพื่อลดระยะห่างนะครับแต่พอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ที่มันรุนแรงขึ้นนะครับขณะนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็จำเป็นที่จะต้องปรับ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับตอนนี้ก็เป็นแบบทางไกล
ค่ะ
100% นะครับทางไกลก็คือทั้งออนไลน์ทั้ง
ค่ะ
Air บ้าง on hand
ค่ะ
on demand นะครับก็แล้วแต่ธรรมชาติวิชา
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่บริบทของคุณครูผู้สอนแล้วก็นักเรียนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ เราไม่ทราบว่า เราต้องจัดการเรียนการสอนแบบทางไกลอย่างเงี้ยนะครับไปอีกนานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นปัญหาบ้างนะครับทั้งตัวครูผู้สอนแล้วก็นักเรียนนะครับก็จะต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับ
ค่ะ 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 ก็ตอนนี้หลายๆโรงเรียนนะคะก็ น่าจะใช้รูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ แทบจะทั้งหมดแล้วนะเวลานี้นะคะคือน้อยน้อยมากที่จะยัง
ครับ
onsite อยู่นะคะคือ แล้วทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ตัวเนี้ย เด็กๆเขามีเสียงสะท้อนตอบรับแบบไหนคะทั้งตัวเด็กนักเรียนทั้งผู้ปกครอง
ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของโรงเรียนกระสังพิทยาคมเองเนี่ยผมว่า มีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราจำได้เนาะช่วงหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับเป็นการวอร์มว่าคุณครูก็ต้องมีความพร้อมต้องเตรียม หาเทคนิควิธีการสอนแบบออนไลน์นะครับโดยการใช้โปรแกรมต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยของคุณครูก็จะได้เตรียมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนักเรียนเองนะครับที่เป็นนักเรียนเก่าของกระสังพิทยาคมเนี่ยก็จะมีความคุ้นเคยกับการเรียนออนไลน์ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอมาปีนี้เนี่ยนะครับเท่าที่สังเกตดูเนี่ยผมว่า ความพร้อมของนักเรียน กับความพร้อมของครูเนี่ยในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยค่อนข้างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับโรงเรียนก็ไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มเด็กนักเรียนที่อาจจะเข้าไม่ถึงในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะครับสมาร์ทโฟนอาจจะไม่มีนะครับแท็บเล็ต
ค่ะ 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 ค่ะ
โน้ตบุ๊ก
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่พร้อมเนี่ยนะครับ หรือ นักเรียนบางส่วนอาจจะมีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตมีโน้ตบุ๊กแต่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยนะครับก็อาจจะ ไม่เพียงพอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับโรงเรียนก็ได้สำรวจความพร้อมของนักเรียนว่านักเรียนมีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆพร้อมหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ได้ปรับ ตารางเรียนตารางสอนนะครับเพื่อเอื้อต่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับถ้าเราจัดตารางเรียนเหมือนกับปกติเนี่ยวันละ
ค่ะ
7-8 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นเรียน หนักนะครับไม่มีเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็จะปรับ
ค่ะ ค่ะ
ของกระสังพิทยาคมเนี่ยจะใช้การจัดตารางเรียนแบบกึ่งกึ่ง block course นะครับก็คืออย่างถ้าปกติเนี่ยเราอาจจะจัดวิชาคณิตศาสตร์1ชั่วโมง
ค่ะ
วิทยาศาสตร์1ชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยไล่ไป
ค่ะ
นะครับพอมาเป็นช่วงของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็จะอาจจะรวบนะครับอาจจะเอาวิชาวิทยาศาสตร์มาติดกันเลย3ชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ
คณิตศาสตร์ 4 ชั่วโมง
ค่ะ
คือพยายามให้แต่ละวันเนี่ยเรียนน้อยวิชาที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เด็กได้มีเวลาแล้วก็ ลด ภาระงานนะครับก็กำชับคุณครูผู้สอนว่า เรื่องของการสั่งงานสั่งการบ้านเนี่ยจะต้องลดลงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ยืดหยุ่นต่อผู้เรียนนะครับยืดหยุ่นกับผู้เรียนให้มากที่สุดนะครับทั้งเรื่องของเวลาเรียนทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของข้อสอบอะไรต่างๆต้องยืดหยุ่นนะครับ เข้มงวดกับครูแต่ยืดหยุ่นกับนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็ สำหรับนักเรียนที่ ไม่มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะครับขณะนี้เราสำรวจได้แล้วก็จะ จัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะครับก็คือจะต้องเอาใบความรู้เอาใบงานไปแจกให้กับนักเรียนนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังรวบรวมอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องนำเรียนท่านผู้ฟังได้ทำความเข้าใจนึกภาพโรงเรียนกระสังพิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาด
ขนาดใหญ่พิเศษครับ
ใหญ่พิเศษใหญ่พิเศษนี่คือตอนนี้เรามีเด็กจำนวน
ครับ ตอนนี้เด็กของเราเนี่ยประมาณ 2,900 คน
เกือบ 3,000 นะคะคุณครู
เศษๆครับครับผม คุณครู145 คนครับ
ค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เลยนะคะใหญ่พิเศษเลยแหละก็ในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็ใช้รูปแบบของออนไลน์เข้ามานะคะก็คือให้เป็นในลักษณะกึ่งบล็อกคอร์สที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนไปแล้วนะคะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่
ครับ ใช่ครับ
เราก็คือจะ ทำให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาแล้วก็ส่งผลให้เกิดคุ้มค่าในการเรียนกับเด็กมากที่สุดแล้วผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองให้ความ ใส่ใจให้ความตอบรับแล้วก็ ส่งเสริมสนับสนุนในการเรียนของลูกๆยังไงบ้างคะ
ครับก็ ในส่วนของผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็คงจะต้องปรับเหมือนกันนะครับปรับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแล้วก็การเรียนของลูกๆนะครับของเด็กนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
ในปกครอง ซึ่งเท่าที่สอบถามนะครับผมว่าในปีนี้เนี่ยผู้ปกครองก็เข้าใจนะครับเข้าใจแล้วก็ว่าโรงเรียนมีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับแต่ข้อจำกัดก็คือผู้ปกครองอาจจะมีเวลาที่จะมาดูแลมากวดขันลูกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ด้วยความที่เป็นเด็กมัธยมเนี่ยผมว่าก็จะแตกต่างจากเด็กอนุบาลและเด็กประถมก็คือผู้เรียนนั้นสามารถที่จะเรียนได้ด้วยตนเองนะครับผมว่าตรงนี้ก็จะลดปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ปกครองมีความเข้าใจมากขึ้นครับ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีร่วมไม้ <laughs> คนละไม้ละมือแล้วกันนะคะท่านผอ.ทั้งโรงเรียนทั้งคุณครูทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งผู้ปกครองในการที่เราจะก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ร้ายๆตรงนี้ไปด้วยกันคือตอนนี้ช่วยๆกันก่อนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและการแนวปฏิบัตินโยบายใดต่างๆก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวนักเรียนเป็นสำคัญเลยนะคะค่ะและทีนี้ในส่วนของพื้นที่ของอำเภอกระสังอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงเรียนกระสังพิทยาคมของเราเนี่ยได้มีส่วนในการที่ สนับสนุนชุมชนในเรื่องของการเตรียมการป้องกันสถานการณ์โควิดอย่างไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนะครับข้อมูลของ ผู้ป่วยโควิดของอำเภอกระสังนะครับในระลอกใหม่เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะครับอำเภอกระสังนี่จะไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีผู้ป่วยโควิดนะครับก็เพิ่งมีช่วงที่เริ่มล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์ในเขตปริมณฑลนะครับก็จะทำให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะทยอยกลับ มาที่อำเภอกระสัง
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ในยอดผู้ป่วยของอำเภอกระสังค่อนข้างสูงนะครับเกือบแซงเกือบทุกอำเภอแล้วแหละนะครับ <laughs> อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับวันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ย61
ค่ะ
รายนะครับ
เฉพาะเมื่อวาน
เฉพาะเมื่อวานนะครับก็
แล้วยอดรวมตอนนี้
ยอดรวมตอนนี้น่าจะประมาณ 200-300 คนแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ เยอะเลย
200 กว่าคน
แล้ว
เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ตระหนักนะครับถึงปัญหาของการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับเราเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ทั้งโรงพยาบาลกระสังนะครับสาธารณสุขอำเภอกระสังรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่รพสต.ต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำงานหนักนะครับ สถานที่ที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็ได้
ค่ะ
อนุญาตนะครับได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องนะครับให้ ทาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเนี่ยนะครับมาจัดเป็น CI นะครับเป็นที่พักคอยสำหรับผู้ป่วยก็ใช้
ค่ะ
โรงเรียนนะครับ หอประชุมสุขนันท์นะครับซึ่งเป็นหอประชุมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีห้องประชุมชมพูฟ้านะครับที่เป็นสถานที่พักคอย
ค่ะ ค่ะ
สุขอนันต์เนี่ยน่าจะ48เตียงนะครับเป็นที่พักคอยสำหรับ
อืม
ผู้ป่วยสีเขียวนะครับแล้วก็ชมพูฟ้าเนี่ยประมาณ22เตียงสำหรับฟื้นฟูนะครับผู้ป่วยที่ใกล้จะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นนะครับเพื่อรอกลับบ้านเพื่อให้สามารถที่จะเกิดการโฟลว์นะครับในการดูแลรักษาผู้ป่วยในเขตอำเภอกระสังครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยเข้ามา
เต็มแล้วครับ ทุกวันที่ผมเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็เต็มหมดแล้วนะครับ
เต็ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะหมุนเวียนไปนะครับเต็มก็ถ้าที่โรงพยาบาลกระสังมีเตียงว่างก็จะทยอยส่งผู้ป่วยสีเขียวเข้าไปนะครับ
โอ้ ค่ะ ในจำนวนยอดผู้ติดเชื้อของกระสังเนี่ยยังไม่มีเด็กนักเรียนของเราที่ได้ข่าวว่าติดเชื้อ
ยังไม่มีครับยังไม่มีเด็กนักเรียนติดครับ
ค่ะ ค่ะก็
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาจาก ต่างพื้นที่ครับ
อ๋อจะมาจากต่างพื้นที่นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ทราบว่าในส่วนของภาคกลางซะส่วนใหญ่อะนะคะจังหวัดทางภาคกลางก็ได้รับ
ครับผม
มาตรการคือล็อกดาวน์นะคะส่วนหนึ่งก็คือ เตียงเต็มด้วยก็คือกลับบ้านนะคะก็คือมารักษาที่บ้านซึ่งบุรีรัมย์ของเราเนี่ย
ครับผม
ได้รักษาคนบุรีรัมย์คือรับกลับบ้านฟรีเลยนะคะแล้วก็รักษาฟรีด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะลุงเนวินที่เด็กๆเรียกกันเนี่ยนะคะตอนนี้ได้ทำโรงพยาบาลสนามจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ อืม
ที่IQ House
ครับ
ค่ะ IQ House คือเป็นทางออกไปลำปลายมาศตรงแยก เขาเรียกว่าแยกกระสังนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางลำปลายมาศซึ่งตรงนี้เป็นที่ที่จากในส่วนของพื้นที่ที่กว้างจอดรถสะดวกสบายแล้วก็มีความโปร่งจากเตียง
แยกกระสังครับผม ครับ
2,000 เตียงนะคะแล้วก็
2,500 เตียงครับ
2,500 ใช่ไหมคะคือตอนนี้ก็ระดมในส่วนที่เกี่ยวข้องที่สามารถที่จะช่วยกันได้ตอนนี้เกือบเสร็จแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
น่าจะเหลืออีกแค่วัน2วันก็น่าจะเปิดบริการใช้ได้แล้วนะคะ
ครับ ครับเมื่อวันก่อนก็เห็นจิตอาสาของโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะครับของน้องๆนักเรียน
ใช่ไหมคะค่ะ
To be number one นะครับที่เข้าไปช่วยจัดสถานที่นะครับรวมทั้งโรงเรียนอื่นๆนะครับของรด.จิตอาสาของบัวหลวงวิทยาคมนะครับที่เข้าไปช่วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็มี ลูกๆนักเรียนของเราที่ทั้งชมรม To be Number One ทั้งทีมงานจิตอาสาในส่วนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะในของสพม.บุรีรัมย์นี้นำโดยท่านกิตละมูลมรนะคะที่ท่านได้ให้ความห่วงใยแล้วก็ให้ความ
ครับ
สนับสนุนในการดำเนินงาน โรงพยาบาลสนามในครั้งนี้ของเราอย่างเต็มที่เลยนะคะขาดเหลืออะไร เราช่วยกันคนละไม้คนละมือตอนนี้ 2,500 เตียงแล้วก็เป็นศูนย์พักคอยด้วยใช่ไหมคะในพื้นที่ตรงนั้นนะคะพื้นที่กว้างมากเลย
ครับ ครับครับผม
ถ้าท่านผู้ฟังนึกภาพไม่ออกนะคะติดตามที่เพจลุงเนวิน
ครับ
จะมีภาพให้ท่านเห็นจำนวนเตียงมากมายจำนวน คนบุรีรัมย์หัวใจบุรีรัมย์เดียวกันเนี่ยค่ะไปช่วยกันด้วยความเป็นจิตอาสาไม่มีใครบังคับใครทุกคนไปด้วยใจแล้วก็คนละไม้คนละมือไม่เฉพาะแค่ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองที่เราได้ศูนย์ IQ House ตัวนี้นะคะก็จะมีแต่ละอำเภอด้วยนะคะท่านผอ.คะซึ่งกระสังก็ได้คือในส่วนของโรงเรียนกระสังพิทยาคมลำปลายมาศเท่าที่ทราบนะคะลำปลายมาศก็คือโรงเรียนทานทองพิทยาคมชำนิพิทยาคมเป็นศูนย์พักคอยต่างๆตอนนี้ก็ทุกท่านได้เตรียมการในทุกภาคส่วนช่วยกันเหนื่อยด้วยกันแหละนะคะก็คือทั้งเรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็ทั้ง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
จัดการในส่วนของตั้งรับในสิ่งที่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยังไม่ทราบว่าจะมากขึ้นเท่าไหร่จะพอหรือเปล่าอย่างกระสังพิษนะคะ
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่พอมากไปกว่านี้แล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมการในการเตรียมสถานที่แบบไหนอย่างไร จริงๆไม่อยากให้ เพิ่มขึ้นไปกว่านี้แล้วแหละเนาะคือตอนนี้ทุกคนยอมรับว่าหลายๆท่านก็มีความเครียดกังวลลึกๆแล้วก็มีความแบบ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ค่อยที่จะเป็นเหมือนปกติเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะก็คือสถานการณ์แบบนี้พวกเราเข้าใจอาจจะ พยายามผ่อนคลายตัวเราเองด้วยเนาะก็คืออย่าไปจดจ่อและอย่าไปอะไรกับในข่าวอะไรต่างๆแยกแยะพิจารณาใช้วิจารณญาณต่างๆนะคะตอนนี้มีข่าวปลอมมีข่าวจริงมีข่าวที่สร้างกระแสอะไรมากมายนะคะตอนนี้ก็คือขอให้ติดตามใน
ครับ
เว็บไซต์หรือเพจที่เชื่อถือได้เป็นของหน่วยงานที่เชื่อถือได้นะคะซึ่งจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงด้วยนะคะค่ะ
ครับจริงๆขณะนี้เนี่ยหลายโรงเรียนนะครับก็เป็นสถานที่พักคอยนะครับเป็น
ค่ะ
community isolation นะครับอย่างในสหวิทยาเขตกระสังเนี่ยทั้ง
ค่ะ Community Isolation ค่ะ
โรงเรียนพระประชัยวิทยาคมนะครับก็เป็น
ค่ะ
ศูนย์พักคอยของ
อ๋อ ค่ะ
อำเภอพระประชัยนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนสูงเนินพิทยาคมนะครับขณะนี้ก็เตรียมการที่เป็นศูนย์พักคอยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไพศาลพิทยาคมนะครับที่
ค่ะ
ประโคนชัยนะครับก็จัดเป็นศูนย์พักคอยหลายๆโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมซึ่งขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่
เกือบทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่เนี่ยผมว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ
ค่ะ จะช่วยกันได้ใช่
บุคลากรทางการแพทย์นะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ชุมชนของเราครับ
ค่ะแล้วก็ชุมชนที่ ค่ะอย่างเมื่อวานก็เห็นพุทธไธสงเตรียมการโรงเรียนพุทธไธสงนะคะก็เตรียมในส่วนโซนตรงนู้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านผอ.ไพบูลย์มั่นยืนนะคะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆให้กับเราที่รายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษานะคะซึ่งได้ แชร์ในเรื่องของ รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนกระสังพิทยาคมแล้วก็แนวทางในการที่เราจะสนับสนุนในส่วนของชุมชนในการที่จะ ตั้งรับสถานการณ์ที่ไม่ปกติในตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้ออะไรต่างๆตอนนี้นะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ได้เตรียมการอย่างเต็มที่กับท่านผอ.ตัวเล็กๆคนเก่งคนนี้นะคะ ผอ.รุ่นใหม่ไฟแรงนะคะซึ่งท่านมีกิจกรรมจริงๆกิจกรรมกระสังพิทยาคมเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เวลาหมดแล้วสัญญาว่าครั้งต่อไปนะคะจะเรียนเชิญท่านมาร่วม พูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจอีกมากมายหลายประเด็นเลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้นะคะรายการของเราเวลาหมดแล้วคุณหมอมารอต่อคิวต่อจากรายการของเราแล้วนะคะต้องขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังขอบคุณพี่เทคนิคที่เปิดเพลงเพราะๆและไลฟ์สดให้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับทางรายการขอบคุณดร.กิตละมูลมรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ที่อำนวยการผลิตรายการขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะท่านผอ.ไพบูลย์มั่นยืนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกระสังพิทยาคมค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจตุพรแปลเดสงศึกษานิเทศสพม.บุรีรัมย์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
อย่ารีบเอ่ยคำว่าทำไม่ได้ ถ้าในหัวใจของเรามีคำว่าครู ที่ใดมีเด็ก มีคนมีความไม่รู้ ที่นั่นจะต้องมีครู ยืนสู้อย่างผู้ไม่แพ้ ทั่วถิ่นใกล้ไกลคนไทยทั่วหน้า ครูเราฟันฝ่า นำพาและเฝ้าดูแล คอยเป็นผู้สร้าง ผู้ให้ด้วยใจรักแท้ อุปสรรคใดๆ รังแก ย่อมแพ้แก่ความตั้งใจ ครูไทย